ตอนนี้นะครับเราก็จอดน้องอินไว้ ตรงนี้นะครับ ก่อนที่จะเข้าไป เดินเข้าไปที่หน้าบ้านนะครับ บ้านลุงโฮนะครับ เป็นพิพิธภัณฑ์ ท่านโฮจิมินห์นะครับ ข้ามเลยข้ามเลย ครับ นะครับ นี่ซุ้มประตูบ้านนะ ก็จะมีธงชาติไทยกับธงชาติเวียดนามนะครับ นี่นะครับ บ้านลุงโฮจิมินห์นะครับ ร่มรื่นเลยทีเดียวนะครับ ส่วนประวัตินั้นก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ สมัยลี้ภัยทางการเมืองมาอยู่ประเทศไทยนะครับ เราก็ได้งบประมาณนะครับ จาก รัฐบาลเวียดนามนะครับ ภายหลังเป็นเรียกว่ารัฐบุรุษ ของประเทศเวียดนามนะครับ เรามาดูความเป็นอยู่นะครับ ถ้า อันนี้ถ้าเป็นเดิมๆนะ ผมเข้าใจว่าเป็นเดิมๆ สภาพคล้ายๆของเดิมก็ดูร่มรื่นนะครับ ร่มรื่นมากนะครับ มีสวนเกษตรด้วยนะฮะ อันนี้แวะดู นี่ อันนั้นคือลูกอะไรฮะ
โอ้ลูกเริ่มเลย
น้ำเต้าปะ
น้ำเต้า โอ้
น้ำเต้าใหญ่มากนะครับ
ดูเลย
แวะดูน้ำเต้าหน่อย อันนี้เป็นสวน
ระวังลื่นนะ
ที่อยู่ที่ทางเข้านะครับ
นี่กลางอย่างนี้ให้มันโดนหญ้าตรงกลางมันลื่น เฉยๆนะ แค่ตรงนี้ก็พออยู่ตรงเนี้ย
โอ้
ไม่ใช่กัน
นี่ เทียบหน่อย เอายื่นหน้ามาสิ หมียื่นหน้ามาสิ
มีนามาทางนี้ลูก
ยื่นหน้ามาใกล้ๆลูกหน่อย คือ เพื่อนๆจะได้เห็นสเกลนะครับ สเกลใหญ่กว่าหัวคนนะครับ ต้องผูกเชือกไว้อย่างนี้ใหญ่มากใหญ่มากน้ำเต้า
เมเปิ้ลมาทางนี้ลูกตรงนี้เห็นว่ามันลอย
นะครับ แล้วก็ ค่อนข้างงามด้วยออกเต็มไปหมดเลยครับ น้ำเต้าโอเค แล้วก็พอแวะดู เมื่อกี้แวะดูน้ำเต้ากันแล้วนะครับ เดินเข้าไปดูบ้าน ลุงโฮนะครับ นะครับ นี่นะครับ จะมีป้ายนะครับนี่นะครับ a place where President Ho Chi Minh นะครับ used to stay นะครับ คือบ้านนี้คือบ้านที่ ท่านประธานาธิบดีโฮจิมินห์ใช้พักอาศัยนะครับ ก็จะมีป้ายบอกไว้อย่างนั้นนะครับ นะครับ ก็เข้าใจว่าเป็นสภาพดั้งเดิมนะครับ เป็นที่ท่านใช้
ที่เคยอยู่เป็นบ้านที่เคยอยู่
นะครับ
ที่
ครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นโต๊ะทำงานนะครับ ของท่าน President โฮจิมินห์ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
อยากฟังประวัติไหม อยากฟังนั่งก่อนค่ะถ้าอยากฟังนั่งก่อน
ครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังประวัติ ท่านโฮจิมินห์ไปพร้อมๆกันนะครับ
ก็ประวัติศาสตร์กับคุณอ่านตามหนังสือที่ทางภาครัฐหรือประเทศเวียดนามเขียนกับการเล่าลูกหลานดูลูกหลานอยู่นี่มันคนละเรื่องนะคะ
อ๋อ
เพราะปัจจุบันเนี่ย ทางรัฐบาลเวียดนามน่ะเขาพูดให้แค่คนเดียวคือลุงโฮ แต่จริงๆลุงโฮนี่อยู่ต่างประเทศ แล้วอันนี้คือแผ่นดินสยามนะลุงโฮมาได้ไง แล้วคนไทยหายไปไหน ใช่ไหม เอาอดีตการเราบอกว่าอันนี้คือเป็นยวนนะไม่ใช่เวียด คืออดีตการน่ะแผ่นดินอินโดจีนทรัพยากรน่ะ คือแผ่นดินอินโดตัวเองนี่บรรพบุรุษมาตั้งแต่กรุงรัตนโกสินทร์ เกิดมาเป็นคนไทยเพราะสมัยก่อนยังไม่แบ่งประเทศ เราเป็นว่าเรายวนสยาม แต่มีเหตุการณ์หนึ่งค่ะการล่านิคมของฝรั่งมังค่า ถ้ามองมุมแคบคืออินโดจีน ความที่ทรัพยากรเยอะแต่ ย้อนในประวัติศาสตร์ ปู่กับทวดเป็นยวนทางประเทศเขาแต่ตากับย่านี้เป็นยวนฝั่งไทย กลุ่มชาวบ้านยวนไม่ยอมเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศส ยวน กู้ชาติยวนได้คือเป็นประเทศนามคือชาวบ้านนี่เองนะคะ กลุ่มชาวบ้านไม่ยอมเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสค่อยหลอมตัวเป็นหนึ่งวางแผนใต้ดินเอาชาติยวนคืนแต่ผลสุดท้ายฝรั่งเศสรู้ว่าผู้ใดเป็นกบฏเขาจับฆ่าตายทุกคนหนึ่งในนั้นคือทวดตัวเองเป็นโดนกำจัดแต่ปู่ชื่อด่ายหนีรอดมาได้เพื่อนรุ่นพี่บอกว่าขอให้วิ่งหนีมาพึ่งสยามแกเลยหนีตายมาเมื่อ 2457 ตรงกับบ้านเราคือรัชกาลที่ 6 ไม่ได้มานครพนมก่อนนะคำว่าหนีเนี่ยสเปะสปะนี้รู้ไม่รู้ทิศรู้ทางอ่ะไปเจอจังหวัดอุดรก่อน มียวนไหมมีทุกจังหวัดนั่นแหละค่ะแต่เอาจังหวัดนั้นไม่ได้ก็เดินเลาะเรื่อยๆจนถึงพิจิตรเอาได้ไหมไม่ได้ เพราะบ้านปู่เนี่ยอยู่ตรงกลางของยวนตรงข้ามนครพนมนี่เอง เพราะเหนือสุดของเวียดนามอยู่ที่เดียนฟูหลวงพระบางอำเภอปัวจังหวัดน่านใต้สุดของเวียดนามอยู่หัวไซปากพนังนครศรีธรรมราชทะเลกั้นค่ะ แต่ฝั่งนี้คือลาวกั้นค่ะ พอดีบ้านปู่อยู่จังหวัดเงอานเลยต้องผ่านขมวนมานครพนมแล้วเอลคอร์ดของลาวแคบที่สุดคือ150กิโล แถมปู่มาได้เมียที่ดีค่ะ คือย่าเป็นคนสยามเผ่าเดิมคือของย่าคือเผ่ายวน ชื่อนางนำวรหาร แล้วหมู่บ้านนี้ไม่มีคนนะ ชื่อเดิมคือบ้านใหม่ หน้าบ้านคืออ่างเก็บน้ำอาหารมีพร้อม ปู่กับย่าเลยร่วมมือกัน เดินทางผ่านลาวไปเรียกพี่น้องจากยวนเนี่ย ทีละ10 20มาวางแผนอยู่นี่หลายปีผ่านไป ปู่เลยคิดถึงน้องในหมู่บ้านคนหนึ่งชื่อเดิมคือเหงียนซิงกุงคือลุงโฮค่ะ เพราะก่อนที่ปู่หนีมาเนี่ยลุงโฮอายุ 20 ปี ท่านเดินทางไปเรียนหนังสืออยู่ที่ฝรั่งเศสค่ะ ปู่เราบอกให้หนึ่งในนั้นไปตามมาลุงโฮก็คือชาวบ้านเท่านั้นเอง อายุท่านแค่ 30 กว่า ในนามแฝงชื่อจิน ทีมกู้ชาติอีกทีมหนึ่งแต่ปู่นี้กับลุงโฮเข้ายวนไม่ได้โดนหมายหัว เลยหน้าที่วางแผนช่วยกักตุนเสบียง พอประมาณปี 2475 สยามเปลี่ยนแปลงการปกครอง ทุกคนต้องกลับหลังจากนั้นก็ไม่มีผู้ใดได้มาสยามอีกเลย เหลือคนเดียวอยู่สยาม คือปู่ตัวเองชื่อวอตองดาย ลุงโฮก็อยู่จีน ทีมกู้ชาติก็คือคนภายใน แล้วลุงโฮหายไปไหน ก็ลุงโฮเข้ายวนไม่ได้ เลยไปวางแผนผิดที่ค่ะ ที่ฮ่องกงเป็นค่อยไปคือความสามัคคีนะคะ สามารถยึดยวนได้ครึ่งหนึ่ง เลยประกาศเอกราชเมื่อวันที่ 2 กันยา 2488 ยวนถึงได้เปลี่ยนเป็นชื่อเวียดนาม สยามเป็นประเทศไทย 2482 ยวนเป็นประเทศเวียดนาม 2488 ตอนนั้นระบบยวนเดิมคือฝรั่งเศสคงไว้คือองค์จักรพรรดิจักรพรรดิคนสุดท้ายชื่อบอไดท่านก็รู้ตัวว่าท่านเป็นหุ่นเชิดของฝรั่งเศสเขาเลยสละบัลลังก์ประเทศเวียดนามเลยเปลี่ยนแปลงสังคมนิยมประธานประเทศ ใช่ทุกคนเก่งหมด แต่ทุกคนต้องมีหน้าที่ เพราะภาคใต้ยังไม่ได้ คนรบจะเป็นประธานไม่ได้ เพราะไม่ได้เก่งต่างประเทศ เลยมีหน้าที่เป็นมหาดไทยกลาโหม แต่ด้วยการเจรจาต่างชาติหาอาวุธ ก็มีคนเดียวเก่งต่างประเทศ คือรงโฮเลยเอาท่านจากชายแดนจีน เข้ารับตำแหน่งประธานคนแรกต่อจักรพรรดิบอไดตอนอายุ 55 ปีค่ะกล้วยโยนใส่แม่น้ำโขงแล้วกระโดดว่ายเข้าขึ้นฝั่งไทยความที่เขาจะหมดแรงเลยตะโกนให้คนไทยช่วยเหลือ คนไทยได้ยินแต่คำแรกค่ะ แก้วต้อยเล่นเว้ยแก้วต้อยเล่นเอ้ย แต่คนไทยยินแต่แก้วค่ะเลยเรียกคนเวียดเป็นคนแก้วแต่คนที่โดนเรียกไม่อยากระลึกถึงความหลังเพราะมันเศร้า ลูกหลานคนเวียดเกิดมาเลยเข้าใจผิด นึกว่าเป็นคำด่าที่แท้แปลว่าดึงคนไทยช่วยเหลือดึงไม่ให้เขาจมน้ำตายค่ะ มันเทศกับมันเผาบ้านเรามีมาก่อนคนไทยเห็นคนเวียดปลูกเยอะๆเลยเปลี่ยนชื่อเป็นน้ำมันแก้วไปด้วยค่ะทีนี้ก่อนเกิดสงครามสหรัฐรัฐบาลไทยเห็นว่าพี่น้องชาวเวียดอพยพมาอยู่บ้านเราเยอะเลยมีมติส่งกลับเมื่อ203ส่งทุกจังหวัดนะคะแต่อยู่ที่นครพนมก่อนส่งกลับเขาเลยสร้างหอนาฬิกาเป็นที่ระลึกอยู่ริมโขงหอนาฬิกาก่อนกลับมาตุภูมิสร้างเมื่อ203ถนนคนเดินนั่นแหละค่ะแล้วทุกคนเจอจังหวัดเดียวค่ะท่าเรือคลองเตยกรุงเทพค่ะ 03 04 05 ปลายปี 05 ส่งไม่กี่คนหรอกค่ะ ปลายปี 05 B52 ของสหรัฐขนระเบิดนาปาล์มไปโดยปูพรมถล่มเวียดนามเหนือ แล้วระเบิดลูกหนึ่งไปโดนเรืออพยพตายเยอะ รัฐบาลไทยเห็นแก่มนุษย์ด้วยกัน เลยมีมติไม่ส่งชาวเวียดนามกลับอีกเลย แต่รัฐบาลไทยให้อยู่ค่ะ แต่สัญชาติไม่ให้ค่ะสหรัฐแพ้ไซง่อนก็แตก ก็รวมชาติ 30 เมษายน 2518 เป็นหนึ่งเดียวคือประเทศเวียดนาม เดิมเมืองหลวงของเวียดนามใต้คือไซง่อน ก็เปลี่ยนเป็นโฮจิมินห์ซิตี้เพราะสาเหตุลุงโฮจะเสียชีวิตก่อนรวมชาติด้วยโรคชรา เมื่อวันที่ 2 กันยา 2512 อายุท่าน 79 ปี 2533 ยุคท่านชาติชายเป็นนายกเปลี่ยนสนามรบเป็นค้าถึงจีน มีผู้สื่อข่าวไทยคนหนึ่งสามารถไปทำข่าวที่ประเทศเวียดนามได้ กลายเป็นว่าลุงโฮเนี่ยเป็นคนบันทึกถึงหนี้บุญคุณเอาไว้ค่ะ ก่อนท่านเสีย ท่านอยากมานะ แต่มาไม่ได้ เพราะสัมพันธ์ไมตรีไทยเวียดนามเหนือไม่มี มีแต่เวียดนามใต้ ท่านเลยจดบันทึกไม่เคยลืมบุญคุณแผ่นดินบ้านใหม่ติ่งนครพนม กับอาวุธกองพันสยาม ที่ขนอาวุธไปช่วยเหลือเวียดนามกู้ชาติจากฝรั่งเศสได้ ยุคท่านปรีดีพนมยงค์ค่ะ พอนักข่าวคนนั้นรู้ที่มาที่ไปเขาเลยมาตามหาครอบครัวเราอยู่ที่นครพนม พ่อน่ะชื่อลุงเตียวเลยยอมเปิดเผยขึ้นมา พอสื่อลงทางรัฐบาลเวียดนามยอมรับ เมื่อระหว่างประเทศติดต่อกันมากขึ้น หลายปีผ่านไป ทางรัฐบาลเวียดนามเลยส่งรัฐมนตรีมหาดไทยท่านเลวันเฮืองมาที่นี่ค่ะ กลายเป็นว่าชาวเวียดอพยพที่หนีสงครามที่ลูกหลานเขาเกิดมาน่ะ มาต้อนรับค่ะ ปีเดียวกันก็ส่งนายกรัฐมนตรีท่านฟามันขายมาที่นี่เลยกราบทูลขอสัญชาติแก่ในหลวงค่ะในหลวงเลยรับสั่งให้สมเด็จประเทศส่งความถึงรัฐบาลยุคนั้น ทะเบียนราษฎร์เมื่อ 2543 ค่ะ ชาวเวียดนามที่เกิดในประเทศไทยไปยื่นบัตร ก็ได้เป็นคนไทยทุกคน เราเรียกกลุ่มนั้นคือไทยใหม่ค่ะ หลังจากนั้นนายกเวียดนามมาข้าราชการเวียดนามมาบ่อยมาก ผู้ว่าธงชัยอนันตกูลเป็นผู้ว่าขณะนั้น เพื่อเป็นเกียรติแก่ท่านที่ท่านระลึกถึงแผ่นกู้ชาติ เพื่อเชื่อมสัมพันธ์ไมตรีไทยเวียดนามแน่นแฟ้นขึ้น จังหวัดเลยบูรณะทับที่เดิมจากแบบที่พ่อเคยเก่งเรื่องต่างประเทศ แล้วก็ท่านเป็นผู้นำจิตวิญญาณด้วย แล้วก็ท่านเป็นคนที่กตัญญูมาก รู้คุณรู้แผ่นดิน มาไม่ได้ก็จดบันทึก โชคดีลูกหลานก็ยังอยู่ ปัจจุบันเราก็ดูแลประวัติศาสตร์นี้นะคะ
ซับซ้อน
เพราะเรามัวแต่ความโลภไง
ครับ
จริงๆเราก็พูดอย่างนี้แหละ แต่เพียงแต่ว่า เราไม่ไปด่าเขาเท่านั้นแหละ พูดได้
หลังจากที่พวกเราได้รับฟังประวัติของท่านโฮจิมินห์ จากลูกหลานของท่านในพื้นที่แล้วนะครับ เราก็แวะเที่ยวชมสวนในบริเวณ รอบๆที่พักแห่งนี้นะครับ รวมถึง เราก็ไปเยี่ยมชมบริเวณร้านขายของที่ระลึกนะครับ ภายในอาคาร แห่งนี้นะครับ ก็จะมีของที่ระลึกที่เป็น culture ของประเทศเวียดนาม หลาย ๆ อย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมวก เป็นผมเรียกว่าอะไรดีล่ะ กล้องยาสูบฝิ่น แต่ใช้ไม่ได้จริงนะครับทำขึ้นมาเพื่อเป็นที่ระลึกนะครับ แล้วก็มีรวมถึงใบชาชนิดต่างๆ ที่ผมก็ซื้อติดไม้ติดมือกลับมารวมถึงผลิตภัณฑ์การเกษตรอื่น ๆ ที่เขาผลิตขึ้นมาเองนะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวหลาย ๆ กลุ่ม ก็ซื้อของฝากตรงนี้กันอยู่นะครับ เมื่อเราได้หาของติดไม้ติดมือเป็นที่ระลึกเรียบร้อยแล้ว จึงเดินทาง ต่อไปสู่ที่ สถานที่ท่องเที่ยว ที่เป็นที่ต่อไปของพวกเรานะครับ ยังไงก็อย่าลืมติดตามชมพวกเราในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ